ดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมากับเว็บ kmmth.com เว็บปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของประเทศไทยกันอีกแล้วนะฮะไม่ว่าจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามของเว็บนี้นี่ผมบอกไว้เลยนะครับผมว่าทำได้ทุกอย่างนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเพิ่มผู้ติดตามเพจนะครับผม ก็เว็บนี้ก็มีบริการนี้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะสามารถกดเข้ามาสมัครสมาชิกและกรอกข้อมูลในนี้ได้เลยนะครับผมก็ สมัครฟรีนะฮะไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่ว่าผมสมัครแล้วนะฮะผมก็จะเข้าเลยนะครับผม ลงชื่อเขาใช้ไปเลยฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ติดตามเพจนะฮะเราก็ต้องมาเลือกหมวดหมู่กันก่อนนะครับผม ก็เราก็จะเลือกไปที่ หมวดหมู่แนะนำนะฮะ สักครู่นะครับผม นี่ครับราคาถูกที่สุดครับบริการแนะนำนะ แล้วเราก็จะมาเลือกปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามเพจนะครับผม นี่ครับถูกใจบวกติดตามเพจนะฮะ ก็เลือกอันนี้เลยครับ ผมก็จะขอ เดี๋ยวเปิดเพจให้ดูก่อนนะฮะ ก็เพจที่ผมเพิ่งสร้างมาเลยนะครับผมไม่มีผู้ติดตามอะไรเลยนะเพจนี้ นี่ครับ ไปดูที่ภาพรวมนะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่าเพจผม เพิ่งสร้างเลยนะ ดูข้อมูลทั้งหมดนะครับผมผู้ติดตามก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็เป็นเพจมาดาดๆเลยครับ เราก็จะมาลองใช้โปรแกรมกันดูเลยนะว่าจะขึ้นไหมครับผม ขั้นแรกเราก็ต้องไปเอา ลิงก์ก่อนนะฮะ สักครู่นะครับผม ไปที่เพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็มาที่คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์แล้วนะครับผมแล้วเราก็เอาลิงก์มาใส่ในโปรแกรมได้เลยครับ ปริมาณที่เราจะเลือกก็ สัก100ละกันนะครับผม เฉลี่ยเวลา26นาทีนะ ก็จะกดคำสั่งซื้อไปเลยนะแค่20 บาทเองนะครับผม ค่าบริการ100คนนะ100ผู้ติดตาม มาแล้วก็รอตอนนี้ก็ ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผม ก็บิลล่าสุดออกมาแล้วฮะ สถานะกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้วิธีการเติมเงินนะฮะของเว็บนี้ เราก็ ไปที่จุด3จุดเหมือนเดิมครับผมแล้วไปที่การเติมเงินนะฮะ การเติมเงินของเว็บนี้นะครับผมมีทั้งสแกน QR Code True Money Wallet และบัตรเดบิตนะครับผมมีครบเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะแนะนำเพื่อนนะผมสามารถกดมาที่แนะนำได้นะผมคัดลอกลิงก์ของตัวเองนะแล้วก็ได้ค่าแนะนำ 5% เลยนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อของเรากันต่อเลยนะ กำลังดำเนินการอยู่นะครับผม ก็ต้องรอกันสักครู่นะถ้าเกิดดำเนินการเสร็จแล้วก็จะเขียนว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผม หลังจากรอมาสักพักหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ รีอีกสักรอบหนึ่งแล้วนะครับผมดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเข้าไปดูกันในเฟซเลยแล้วกันนะครับผม ก็ ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ117 คนนะครับผม ก็ขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ พอมันขึ้นมาทีก็คือนี่เลยนะฮะทั้งผู้ติดตามทั้งคนถูกใจนะ117 คนขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เฟซเป็นเพจใหม่เลยนะผมเป็นเฟซจริงๆเพจจริงๆนะ นี่ครับผมการติดตามการอะไรก็แจ้งเตือนมาครบนะฮะ เข้าไปดูที่เพจต่อได้เลยนะครับผม เพิ่มผู้ติดตามง่ายๆแค่นี้เองนะสำหรับเว็บนี้นะผมแนะนำเลยนะผมลองมาใช้กันดูได้นะฮะ KMM นะผม th.com ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ